สวัสดีครับ <coughs> พี่ๆน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแบงค์เด็กบ้านนอกเหมือนดังเคยนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่สำหรับปีหกเจ็ดนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมมาแกะพระเพิ่งจะได้มานะครับของหลวงปู่สมบูรณ์ สิริปัญโย นี่ครับเนี่ย หลวงปู่สมบูรณ์สิริปัญโยสำนักสงฆ์เขาพลอย สองห้าหกเจ็ดพอดีนะครับ เป็นรุ่นหนุมานนะ ตัวนี้จะเป็น เหรียญ นี่ครับเหรียญนี่เหรียญมนต์พระกาฬ เป็นหนุมานผมก็ไปจองมา ที่เห็นเลขนี่คือรายการนะครับ เป็นรายการเนี่ยหกเจ็ดแปด ก็ ไม่แพงนะครับ เป็น พระใหม่เป็นเกจิ อ่า ดีนะครับ ผมไปกราบท่านประจำ หลายๆคลิปผมก็เริ่มทำคลิปท่านมาหลายๆคลิปแล้วนะ จังหวัดฉะเชิงเทรา มา ไม่รีรอ ดูเลขสวยกันเลย สำหรับสายชอบแกะลุ้น อันนี้รู้สึกจะเป็นเนื้อ รู้สึกจะเป็นเนื้ออ่าเป็นเหมือนทองทิพย์ชุบเหมือนเนื้อทองชุบ ชุบทองนะลงยานี่ครับสวยงาม เห็นไหม สวยงามนะครับนี่ราคาจองสองร้อยบาทนะครับเนี่ย ดูเลขสิ เจ็ดสอง นี่ครับเลขนี่เจ็ดสองเลขที่ออก อ่าเป็นหนุมานนะครับนี่ ข้างบนก็เขียนมนต์พระกาฬ อันนี้ก็เป็นยันนี่ครับ สำนักสงฆ์เขาพลอยฉะเชิงเทรา เจ็ดสองรวมกันได้เก้า อ่าก็ถือว่าโอเคสวยนะ เหรียญสวยเลยเลยทีเดียว อ่า อย่าเพิ่งเก็บวางไว้นี่แหละนะ แมวแมวชอบ อะไรเนี่ยวันนี้ ตอนนี้ก็ เหมือนกันแต่ว่า อันนี้จะเป็นรายการ สามกษัตริย์อ่า สามเค นะเนื้อสามกษัตริย์ มา อืม สวยสดงดงาม อืมให้พี่ๆได้ดูได้ชม ดูสิ สวยนะเป็นเนื้อ สามเค ชุบ สามเค ขาวเนี่ยเงินทองอ่า เลขอะไรเอ่ย สองสามเห็นไหมครับอ่า ไม่ต้องลงกล้องหรอกเนาะดูแค่นี้ก็พอแล้วนี่เลขสองสาม สวยครับนี่สวยสวย อ่าเป็นหนุมานใช่ไหมหนุมานหลังสิง อ่ามนต์ประการหนุมานตัวนี้ มาอีกรายการ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเนื้อชนวนนำเลิกหรือตะกั่วนำเลิกนี่แหละ จำไม่ได้ แต่มันก็จะมีพวกทองแดงนะลุ้นทองแดงก็ ร้อยกว่าบาท มา ดูอีกหนึ่งรายการ ดูอีกหนึ่งรายการ เป็นชนวนครับผมนำเลิก นี่ก็สวยได้ความคลาสสิกเลยครับ โอ้มีน้ำมันด้วยนะมีน้ำมันเป็นน้ำมันเสือเนี่ยว่านว่านจากเขาอ้อเนี่ย ว่านเสือจากเขาอ้อว่านน้ำมัน ชมเลขกัน เลขเบิ้ลนะครับเนี่ย เจ็ดเจ็ด เห็นไหม โอเค ลองส่องอันนี้หน่อยนึง เป็นเลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ด ใช่ไหม ใช่แล้วเลขเจ็ดเจ็ด โอเค งั้นก็ ฝากไว้ด้วยสำหรับ หลวงปู่สมบูรณ์นะครับสิริปัญโยที่ฉะเชิงเทรา ใครมีโอกาสเข้าไปกราบท่านนะ แวะแวะกราบท่านก็ก็ได้พิมพ์ไป วัดเขาพลอยเดี๋ยวก็เจอนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ